มาใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว Standard นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็รถเพิ่งมานะครับ ก็เลยมาลงคลิปนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆ พี่ๆท่านใดนะครับ ที่ กำลังนะมองหารถใช้งานสักคันนะฮะแต่ว่า ไม่รู้ราคานะครับ วันนี้ก็เลยมาลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว Standard ให้นะฮะ วันนี้ลงพร้อมทะเบียนพรบเลยนะครับผมนะแล้วก็มาลองเครื่องให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็มาใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว Standard นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว Combine Brake นะฮะจะไม่ใช่ เอ บี เอส นะครับ วันนี้เข้ามาหนึ่งคันก็จะเป็นสี ดำนะฮะนี่ฮะโทนสีก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับว่าตอนนี้ราคาตัวรถอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็พร้อมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็พาชมระบบไฟต่างๆนะครับนี่ฮะ อันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลย ลองเครื่องนะครับ แล้วก็ รีวิวให้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ราคานะครับว่า PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะตัว Combine Brake นะครับนี่ฮะ ก็คือมีดิสหน้าอย่างเดียวนะครับ ข้างหลังนี่จะเป็นแบบดัมเบรกนะฮะว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะนี่ฮะ ถ้าเป็นตัว Combine Brake นี่ปั๊มดิสนี่จะเป็นสองลูกสูบนะครับ แล้วก็สายดิสนี่จะเป็นสองสายนะครับ เพราะว่า Combine Brake นี่คือ เวลาลูกค้านะฮะ กำเบรกหลังนี่เบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับผมนะ ก็คือเวลาเราใช้ความเร็วนะครับกำเบรกหลังนี่เบรกหน้าก็จะติดด้วยนะครับทำให้ระยะฟรีเบรกของเรามันสั้นลงนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับผมนะสำหรับ PCX ตัว Standard ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ Honda ทำมาทั้งหมดอยู่สามสีนะครับ ก็จะมีสี ดำด้านตัวนี้นะฮะแล้วก็จะมีสีน้ำเงินดำนะฮะแล้วก็จะมีสีขาวดำนะฮะ แต่ว่าสีด้านก็จะเป็นสีนี้สีเดียวนะฮะส่วนอีกสองสีนี้จะเป็นแบบเงานะฮะ นี่ฮะ สวยเลยนะครับสำหรับตัว Standard ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ที่แตกต่างจาก เอ บี เอส นะฮะข้างหลังก็จะเป็นแบบเบรกธรรมดานะฮะจะไม่มีดิสเบรกหลังเหมือนตัว เอ บี เอส นะฮะในส่วนของเครื่องยนต์นะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ระบบไฟหน้าไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะครับนี่ครับ ไฟท้ายนะฮะสวยมากนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบไมล์นะฮะ อันนี้คือไฟฉุกเฉินนะครับนี่เวลาเรากดตัวนี้นะฮะไฟเลี้ยวก็จะติดทั้งสองเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Idling Stop นะฮะนี่เวลาเราใช้งานก็กดตรงนี้ นะแล้วก็ไฟสีเขียวนี้ก็จะขึ้นนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะฮะ แล้วก็แตรนี่ฮะแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผมนะฮะ เนี่ยเวลาเรา ดับเครื่องก็ ปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับนี่ฮะ แล้วก็ดับเครื่องมาตรงนี้นะครับก็คือถ้าเปิดเบาะนะครับก็ มาอีกล็อกหนึ่งนะครับแล้วก็กดข้างบนนะก็จะเป็นเปิดถังนะครับส่วนกดข้างล่างนี่ก็จะเป็นเปิดเบาะนะครับเวลาสตาร์ทเครื่องนะเราก็บิดไปให้สุด นี่ฮะบิดไปให้สุด นะครับเวลาสตาร์ทนี่ กำเบรกฝั่งนี้นะฮะฝั่งขวานี่ กดสตาร์ทไม่ติดนะครับเนี่ย ก็คือต้องกำเบรกฝั่งนี้นะครับแล้วก็กำให้แน่นนะครับผมนะแล้วก็กดสตาร์ทนะครับ นี่ฮะเวลากำก็กดสตาร์ทตัวนี้ก็จะติดเลยนะครับ กำเบรกฝั่งนี้กดสตาร์ทไม่ติดนะครับต้องกำฝั่งนี้นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นระบบใหม่นะครับเวลาปิดฝาถังก็ปิดปกติอย่างนี้นะครับผมนะฮะ อันนี้ก็ไฟฉุกเฉินนะครับเดี๋ยวกดดูนะครับนี่ไฟเลี้ยวก็ติดทั้งสองข้างเลยนะ ในส่วนของราคานะครับผมนะอันนี้ก็เป็นราคาที่ร้าน Honda นะฮะจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ ราคาตัวรถก็อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะฮะสำหรับ PCX ตัว Standard ตัวนี้นะฮะหรือว่าตัว Combine Brake นะฮะราคาตัวรถเนี่ย เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็มีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ ตัวนี้ก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ก็คือจ่าย เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับแล้วก็ขับรถไปได้เลยนะครับสำหรับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะตัว Standard ตัวนี้นะครับ นี่ครับไฟหน้าเขาสวยนะครับตัวนี้ไฟเลี้ยวนะครับไฟรีแล้วก็ไฟหน้านะครับแบบ Full แอล อี ดี เลยนะครับผมนะ กลางคืนนี่สวยมากนะครับ แล้วก็โทนสีก็จะออกสีดำนะฮะด้านๆนะครับนี่ แล้วก็มีโลโก้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะ ถังนะฮะตัวนี้ก็ใส่หมวกกันน็อกได้สองใบนะครับผมนะถังใหญ่มากนะครับแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนะก็งัดตัวนี้ออกมา เนี่ยอันนี้ครับแบตเตอรี่นะครับเวลาใส่ก็ใส่ปกติอย่างนี้นะครับผมนะ เวลาปิดเบาะนะฮะ นี่ฮะ มันก็จะค้างไว้นะครับเราก็กดลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ก็เป็นแบบเครื่องยนต์แบบ อี เอฟ พี แบบสตาร์ทเงียบนะก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะสายพานตัวนี้ก็เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ เครื่องยนต์นี้ก็เป็นระบบหัวฉีดนะครับ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะฮะหนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่หกสิบมิลนะฮะลูกใหญ่มากนะครับผมนะ แล้วก็นี่ฮะข้างหลังนี่จะเป็นแบบดัมเบรกนะฮะ ยางหลังนี่ใช้ของมิชลินนะครับ นี่ฮะใช้ของมิชลินนะฮะส่วนขอบหลังนี่จะขอบสิบสามนิ้วนะครับส่วนข้างหน้านี่จะเป็นสิบสี่นิ้วนะฮะ นี่สวยงามเลยนะครับระบบไมค์แล้วก็ระบบไฟนะฮะ ไฟนี่แบบ Full แอล อี ดี เลยนะครับผมนะอันนี้ก็ลองเครื่องนะฮะ เพราะว่าลูกค้าทำสัญญาแล้วก็เลยลองเครื่องให้นะครับ นี่ฮะระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะฮะสามารถขับทางไกลได้สบายเลยนะครับผมนะ นี่ฮะหม้อน้ำนี่ก็เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับผม อันนี้ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ กำลังนะมองหารถใช้งานนะตัว automatic เครื่องหนึ่งร้อยหกสิบซีซีนะครับแต่ว่าไม่รู้ราคานะครับวันนี้ก็เลยมาลงคลิปนะฮะตัว PCX ตัว Standard นะฮะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสีดำนะครับเพิ่งมาใหม่ล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับพร้อมจดทะเบียนเลยนะครับวันนี้ลงให้เลยนะครับตัวนี้ก็ราคาตัวรถนะฮะอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับอันนี้คือราคาตัวรถนะฮะ เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อย นะฮะแล้วก็มีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะตัวนี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะก็อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ นี่ฮะข้างหน้านี่ล้อแม็กเข้าสวยนะครับ นี่ล้อแม็กลายใหม่นะครับ โทนสีก็จะออกสีดำด้านๆนะฮะตัวนี้จะไม่มีเงานะครับเนี่ยก็จะเป็นด้านหมดเลยนะ ตัวนี้ก็ขี่ง่ายขี่สบายนะครับกดสตาร์ทแล้วก็บิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ เวลาปิดก็ปิดตรงนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็เห็นเพื่อนๆสอบถามมาครับการใช้รีโมทนะครับอันนี้คือเราปิดเครื่องแล้วนะครับแล้วเราก็มากดรีโมทตัวนี้ให้มันเป็นสีแดงนะครับ นี่ครับเวลากดสีแดง นี่ฮะตัวนี้ก็จะปิดนะฮะแล้วก็ไขไม่ได้นะครับแต่เวลาเราจะใช้งานนะฮะก็กดตัวนี้ให้เป็นสีเขียวนะครับ เนี่ยเป็นสีเขียวแล้วก็ กดตัวนี้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็ เนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับผมนะฮะ สำหรับรีโมทนะฮะเขาก็มีให้หนึ่งอันนะฮะแล้วก็มีตัวนี้นะครับรหัสตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็ไว้สตาร์ทแบบฉุกเฉินนะครับถ้ารีโมทหายก็สามารถเอาโค้ดตัวนี้นะฮะสตาร์ทได้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะไว้เปิดเบาะฉุกเฉินเหมือนกันนะครับผมนะตรงนี้นะเปิดตรงนี้แล้วก็เอาตัวนี้นะครับเปิดเบาะได้นะครับ ในกรณีที่รีโมทหายนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ แฮนด์ก็เป็นแฮนด์แบบชุบโครเมียมนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็ เป็นราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะเพราะว่าบางเขตบางพื้นที่นี่ราคาไม่เท่ากันนะฮะบางพื้นที่ก็อาจจะแพงกว่านี้นะฮะบางพื้นที่ก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปรุ่นไหนนะรีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับนี่ฮะ วันนี้ก็เลยมาลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคานะครับสำหรับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว Standard นะฮะปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ